สวัสดีครับ พบกับการ์ดแบทเทิลนะครับ กับผู้เล่นคนที่ สาม วันนี้ที่จะมาเจอกับผมนะครับ เหมือนเดิมกล่องการ์ดนะครับพันดินี่สกอร์นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า วันนี้ผู้ที่มาเจอกับผมได้แก่ กิ๊กกอกอเรียนเชิญครับ น้องกุ๊กกิ๊กกอกอ
โอ้มาแล้วนะครับผู้เลือกคนที่สอง
วิ่งมาอย่างรวดเร็วครับล้างมือนะครับล้างมือนะครับเพื่อความสะอาดนะครับโควิดด้วยช่วงนี้อันตราย
ที่สาม อืม
อ่า อ่ากติกามีอยู่ว่าถ้ากุ๊กกิ๊กแพ้กุ๊กกิ๊กจะต้องโดนลงโทษนะครับ โดยการทาแป้งเหมือน อี พี แรกที่อาจารย์เฟิร์สโดนไปแล้วเห็นไหมครับอาจารย์เฟิร์สบิ๊กบอสโดนไปแล้วนะครับ อ่าแต่ถ้ากุ๊กกิ๊กชนะผมจะบริจาคเงินสามร้อยบาทเข้ากับกองทุนทำกับข้าวหรือขนมนะครับมอบให้โรงพยาบาลท่าสองยางวิทยาคมนะครับเลี้ยงผู้ป่วยโควิดนะครับทำกับข้าวไปแจกเขาเลย นะครับ มีสิทธิ์เลือกจากกล่องนี้คนละหนึ่งซองเท่ากันหนึ่งซองจะมีสิบเอ็ดใบนะครับเปิดได้ใบตามรายชื่อพวกนี้ ได้คะแนนตามนี้คือใบลายเซ็นห้าคะแนน
อือฮึ
ชิ้นส่วนสี่ run number สาม
อือฮึ อือฮึ
draft รอบรอบแรก หนึ่งถึงห้า สาม หกถึงสิบ
อือฮึ
สอง ผู้เล่นอีเกิลได้สอง
ครับ
Prizm Silver ใบที่มีสีสีวับวับแวมแวมสีเงินสีทองเนี่ยสองผู้เล่นพิเศษตามรายชื่อนี้สอง
อือฮึ
แล้วก็ draft อันดับสิบเอ็ดลงมาได้หนึ่งนะครับ
โอเค
อ่า
ให้กุ๊กกิ๊กเลือกก่อนเลยครับซอง
สับก่อนนะเอาสับก่อน
ไม่ต้องซับเลยแต่โอ้ยเลือกเลือกเลือกแล้วแต่ตามสบายเอาผมเลือกอันนี้เอาอันนี้ก็ได้เอา คุณไม่ได้ขิงเลยรู้สึกไงบ้างมั่นใจไหม
คิดว่าน่าจะเป็น
มั่นใจว่าจะโดนอ๋อ
เราต้องเป็นผู้ชนะสิคุณเล้ง
อุ้ยอย่าเรียกผมเล้งครับผมคือเล้งครับ
อ๋อ เล้งครับ เราต้องเราต้องชนะเล้งกกต้องชนะเล้งครับ
อ่าใบแรกดูดิครับดูดิ ดึงออกมา อ้าวคนแรกของกุ๊กกิ๊กคือ เอามาอย่างนี้เลยทั้งหมดเลยกุ๊กกิ๊กนี่เอามาอย่างนี้เลยถืออย่างนี้เลยถืออย่างนี้เลย
ไม่ได้ลุ้นเลยสิ
อืมใบแรกใบแรกนี่ไงก็ค่อยๆลุ้นทีละใบอย่างนี้ไงเหมือนเหมือนลุ้นที่คุณชอบเล่นประจำกีฬาคุณชอบเล่นนะ
เอาไปแรกเอาไปแรก
แคนโดฟูลเลอร์ไม่รู้จักตรงที่ผ่านไปก่อนเลย
ไม่แรกไม่แรก
แจ็คสันเมเยอร์ไอจาโคบี้เมเยอร์ไม่มีไม่ดังไม่ดัง
แล้วซื้อมาทำไมเนี่ย
ก็มันซูมมา
โคตรสวยเลยว่ะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยอังเดจอสันก่อนอังเดจอสันตัวนี้มี เป็น wide receiver ใช่ไหมอังเดจอสันมีครับสองคะแนนกุ๊กกิ๊กสองคะแนน
อันนี้ไม่มีเลยเหรอพี่
ใส่สลิปไม่มีก็ไม่มีก็บอกไม่มีไม่มีผมไม่โกงหรอกคนต่อไปคือทีมแพทริกไม่มีไม่มีทีมแพทริก
ต่อไปอะไรพิม โอ้โห
ให้ดูให้ดูดิดูดิดูดิอันนี้สามคนมีใครมีตังค์ไหม โอ้
ดีมาดีมาคัส
เฮ้ยรอเล่นรอเล่นเดี๋ยวนะรอเล่นรอเล่น
เจรอนเจรอนสมิธออดอนสมิธ
เดี๋ยวก่อนนะนี่นี่รอเล่นรอเล่นดามาคัตแวร์ ไม่มีไม่มีเกือบมีกับมีแต่ยังไม่มี
หนูโดนแป้งใช่ไหม
ยังไม่โอ้อันนี้จะไม่มีเลยก็ได้ ไหนวะเนี่ยเดลิเคลลี่ไม่มีอ๋อผมเปิดได้แล้วไอ้ดูดิใช่ใช่อันนี้เป็น rookie ไหม rookie โอจาลาลี่มีไหมโอจาลาลี่
โอจู
โอตูลูลี่ ไม่มีไม่มี
เอาแป้งมา
อะไรแฮร์ริสฮามาจีแฮร์ริส
มาจีมาจี
มีแต่นาจีไม่มี
ก็นี่ไงนาจีฮาริส
เอานาจีอะมาจีเอานาจีฮาริสมีครับหนึ่งคะแนนโอ้โหหนึ่งคะแนนขอโทษขอโทษ
คุณเล้ง คุณเล้งจะโกงผมเหรอครับ
เฮ้ยไปถึงถึงเอาไว้นี่นี่ใส่ใส่สลิปไว้ อ่ะต่อไป
เดมอน
อ่ะช่วยกันดูนะเดมอนอะไรจูเนียร์ใช่ไหมจูเนียร์ข้างหลังไหม
จูเนียร์สีเหลือง
จูเนียร์ไม่มี
ฮาเซตัน
ไม่มีอันนี้ไม่มีไปละ
อะไรวะ
นี่อะไรอะ มานูเอลแซนเดอร์ไม่มี
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้เวทเนอร์เป็นไลน์แบ็คเกอร์มีไหม ไม่มี ต่อไปผมลายที่สองลายที่สองลายที่สองเดี๋ยวดูผมนะครับดูนะครับ ผมอาจจะไม่มีเลยก็ได้กิ๊กอะไรเนี่ยลีโอนาร์ดฟอนเนเต้ไปไม่มีแน่นอนอันนี้ก็ไม่มีเฮิร์ต อะไรเนี่ยตัวเด็กกิ๊กได้ไหมเฮ้ยได้ไวผมรอดแล้วกิ๊ก
ได้แหละ
นะสิเฟเดริกนี่ไงได้ไปว่าว่าเป็นแวมนี่ไงดีเจคาร์จูเนียร์ไม่มีนี่แบ็คมาติเนสเนี่ยครับมันจะว่าว่าเป็นแวมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ธรรมดาไหมอันนี้ว่าว่าเป็นแวมเห็นไหมครับเห็นไหมครับใบว่าเป็นแวมปีซึมบวกสองคะแนนครับผมว่าว่าเป็นแวม
ไม่ไม่ไม่มีชื่อในนี้เหรอ
ไม่มีแต่มันว่าว่าเป็นแวมไงก็นี่ไงนี่ไงกติกาไม่มีมั่ว
อืมเนี่ยบอกว่าแบน
คุณไม่มีว่าว่าเป็นแวมผมยังตามคุณหนึ่งคะแนนที่หนาเขาด้วยเนี่ย แล้วให้ใส่ใส่สลิปให้หน่อยใส่สลิปหน่อยใส่ซองให้หน่อยทำประโยชน์หน่อย อะไรเนี่ยเคสไม่มีอะตัวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย รัสเซลวิลสัน quarterback quarterback รัสเซลวิลสันไม่มี สวยแล้วฉันเฮ้ยเฮ้ยอ่ะตอนลูกกี้แล้วลูกกี้แล้วกิ๊ก อะไรเนี่ยโมเดน โมเดนโมเดนโมเดน กูจะแพ้เลยเนี่ย ไทเลอร์ลอเรนซ์ quarterback draft อันดับหนึ่งนะครับสามคะแนนโอ้โหใส่ใส่ซองใส่ซองใส่ซองเลยน้องใส่ซอง อันนี้เป็นสนใจแล้วเอลซีนี่อะไรเนี่ย ไม่มีตัวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเอล
ชาเวส
เอ้าเอลทาวเวสเอลซีนี่ยังมีอีกได้อีกหนึ่งคะแนนบวกกระชูด ฮันเตอร์เฮนรี่อันนี้ไม่ไม่มี เฉยๆไม่เคยสมบัตินี้เก่งแต่ว่าไม่มีในอาชีพแน่นอนครับเพราะเขายังไม่เลิกเล่นนะครับเพราะฉะนั้น สรุปแล้วเดี๋ยวเรามาดู
อ่าสรุปผลนะครับนะครับในคู่ที่สามของผมเจอกับกิ๊กกอกอแหม่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมให้ภาพมันฟ้องดีกว่าดูนะครับลูกศิษย์ผมก็ต้องมาโดนผมทำร้ายอยู่ดีเป็นไงครับกิ๊กรู้สึกยังไงครับ
โอ้โหเขาโกงอะ รู้สึกว่าเหมือนโดนโกงอะตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าเหมือนโดนโกง
อ่าฝากเป็นกำลังใจด้วยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ